สวัสดีครับเพื่อนๆ พามาชมกระต่ายครับ กระต่าย กระต่ายที่โคราชครับ นี่ครับพ่อแม่เขาครับมีลูกอยู่สี่ตัวครับ ลูกมันวิ่งลงรูครับ นี่ครับ ลูกเขา เมื่อกี้ผมเข้ามามันวิ่งเข้าไปในนี้ครับ ในกระเบื้องครับ แต่สี่ตัวนี้ไม่ใช่ลูกเขาครับ มันเป็นลูกอีกแม่หนึ่งผมเอามาเลี้ยงไว้ แต่ลูกเขาน่าน่ารักมากเลยครับ จับไม่ได้สักทีครับ มันอยู่นู้นในกระเบื้องนู่นครับ เดี๋ยววันไหนต้องแงะกระเบื้องออก หากเพื่อนๆคนไหนสนใจกระต่ายก็สอบถามได้ครับ ผมอยู่ อำเภอเมืองตำบลบ้านใหม่ แถวมหาลัยนครราชสีมาครับ หากใครอยากได้กระต่ายราคาเบาๆก็ทักทายมาได้ครับ สวัสดีครับ มีหลายสายพันธุ์ให้เลือกครับผม หนูแคสตี้ก็มี โอเคครับ สวัสดีครับ